เฮ้ย
นี่แกทำอะไรอ่ะแกกล้าดิมาจูบปากแฟนฉัน
มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันค่ะ
เฮ้ย
คุณจะไม่โดนไล่ออกจากงานแน่นอนครับเชื่อผม
ขอบคุณค่ะคุณไบร์ท
เดี๋ยวนะคุณรู้ชื่อผมได้ไงครับ
ฉันต้องขอตัวไปทำงานก่อนนะคะขอบคุณมากนะคะ
เร็วเร็วเร็ว
ส่งเลยส่งเลยถึงไหนแล้ววะ <laughs> ส่งมายัง ถึงไหนแล้ววะส่งยัง
ส่งแล้วส่งแล้วส่งแล้ว
มาเลย
อยู่ไหนอะ
ส่งเร็วส่งเร็ว
เฮ้ย
ส่งเลยส่งเลยมาเร็ว
ส่งเลยส่งเลยส่งเลยใกล้แล้วนิดนึง
ถึงไหนแล้ว
คะ
เอ้ยส่งเลย
มีคนเรียกคุณค่ะ
เรียกฉันเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคขอบใจนะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยนี่แกทำอะไรอ่ะ แกกล้าดิมาจูบปากแฟนฉัน
ไม่ใช่นะคะมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันค่ะ
เฮ้ย
หน้าด้านแกเห็นว่าจงใจชัดๆอ่ะ
เล่คุณใจเย็นๆสิ
ฉันบอกคุณแล้วไงคะว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิดกัน
ยังจะกล้าปฏิเสธอีกเหรอเห็นอยู่กับตาเนี่ยฉันจะไปบอกหัวหน้าแกให้ไล่แกออก แกจะได้รู้ไงว่าแกเล่นอยู่กับใคร
คุณใจเย็นๆก่อนอย่าทำแบบนี้ได้ไหม เรื่องนี้ไม่ใช่ความผิดเขาเลยนะ
คุณคะ ฉันขอร้องแล้วค่ะ อย่าไปบอกหัวหน้าฉันเลยนะคะฉันไม่อยากถูกไล่ออกงานนี้สำคัญกับฉันมากๆค่ะ
งานนี้มันจะสำคัญอย่างแกไงฉันไม่สนใจหรอกนะรู้ไว้ซะ
เอางี้ เล่คุณอยู่นี่ก่อน ส่วนคุณ มากับผม
ไบร์ทคุณจะพาไปไหนอะ
ไป
คุณคะ ฉันขอโทษค่ะ
ไบร์ทคุณจะพาไปไหนไบร์ท เฮ้ย
อ่ะคุณ เอาเสื้อผมไปใส่เสื้อผ้าคุณเปียกหมดแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องห่วงฉัน
รับไปเถอะนะ เดี๋ยวคุณจะไม่สบายเอา
ขอบคุณมากนะคะ
นั่งก่อนไหม ผมต้องขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ด้วยนะครับ
ค่ะไม่เป็นไร ฉันแค่ไม่อยากถูกไล่ออกจากงานเพราะว่างานนี้มันสำคัญกับฉันมาก
ถ้าเป็นเรื่องนั้นเนี่ย คุณไม่ต้องห่วงเลยนะ คุณจะไม่โดนไล่ออกจากงานครับ เอ่อ ผมขอโทษนะครับ ที่ ผมทำแบบนั้นลงไปอ่ะคือมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดอะครับผมไม่ได้มีเจตนาที่จะลวนลามคุณเลยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ แต่ฉันขอร้องนะคะ คุณช่วยไปบอกแฟนคุณไม่ให้ไล่ฉันออกจากงานได้ไหมคะ
ไม่ต้องห่วงครับ คุณจะไม่โดนไล่ออกจากงานแน่นอนครับเชื่อผม
ขอบคุณค่ะคุณไบร์ท
เดี๋ยวนะ คุณรู้ชื่อผมได้ไงครับ
เอ่อ ฉันต้องขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
เอ้า คุณ
ไบร์ทรอด้วยสิ ไบร์ทนี่คุณจะรีบไปไหนอะ
ผมจะไปไหนมันก็เรื่องของผมปะ
อ้าว แล้วคุณจะไม่ไปส่งฉันที่บ้านหรอ
ไม่
ทำไมล่ะคะไบร์ท
ผมจะไม่ไปไหนกับคุณทั้งนั้นน่ะ ดูพฤติกรรมของคุณเมื่อกี้ดิ
พฤติกรรม พฤติกรรมอะไรอะคะ อ๋อ ฉันว่าแหละ นี่คุณคิดอะไรกับเด็กนั่นใช่ไหม เห็นหายไปด้วยกันเนี่ย คุณมีอะไรกับมันใช่ไหมไบร์ท
เล่ มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะ แล้วคุณก็เลิกทำพฤติกรรมแบบนี้สักทีก่อนที่ผมจะทนคุณไม่ไหว
เอ่อไบร์ทคะ อ๋อไบร์ทไบร์ท เราขอโทษ
คุณนั่งแท็กซี่กลับเองก็แล้วกันนะ แล้วต่อไปก็อย่ามายุ่งกับผมอีก
ไบร์ทหมายความว่าไงคะทำไมคุณพูดแบบนี้อะคะไบร์ทไบร์ทเดี๋ยวสิคะไบร์ทไบร์ทไบร์ทมาคุยกันก่อนไบร์ทเดี๋ยวก่อนสิคะไบร์ทไบร์ท ไบร์ทอย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวสิคะ โอ๊ย โอ๊ย อะไรเนี่ย
โอเล่ คุณกำลังจะทำอะไรของคุณเนี่ย คุณทำให้แผนของเรากำลังเสียนะ
โอ๊ยคุณก็มัวแต่พูดอย่างเดียวไม่เห็นจะช่วยอะไรฉันได้เลยอะ
ก็เพราะคุณใจร้อนวู่วามแบบนี้ไง
โอ๊ย
ดูสิต่อไปคุณจะแก้ปัญหายังไง
เอ้า โอ๊ยอะไรกันเนี่ย โอ๊ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ ร้านเรายังไม่เปิดให้บริการนะคะ
ขอโทษนะครับ คือที่ผมมาเพราะว่าผมอยากรู้อะไรบางอย่างอะครับ
เออถ้าเป็นเรื่องเสื้อ ฉันเก็บไว้ให้คุณแล้วค่ะ เดี๋ยวฉันไปหยิบคืนมา
อ๋อไม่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 ครับไม่ คือที่ผมมาเนี่ยไม่ใช่เรื่องนั้นนะครับ เอ่อ คุณนั่งคุยกับผมสักแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ
เออ คือ ไม่ได้หรอกค่ะ ฉันไม่อยากมีปัญหากับหัวหน้าค่ะ
อ๋อถ้าเป็นเรื่องนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเลยนะเชื่อผม คือผมมีเรื่องสงสัยอยากจะถามอะครับ เชิญคุณนั่งก่อนเลย คือผมอยากจะรู้ว่า คุณรู้จักผมได้ไงครับ ทำไมคุณถึงรู้จักชื่อผม
คุณ จำฉันไม่ได้จริงๆหรอคะ
ผมตอบตรงๆเลยนะว่าผมยังนึกไม่ออกเลยครับ
เราเคยเรียนห้องเดียวกันตอนประถมค่ะ
เรียนห้องเดียวกันตอนประถม อ๋อ อ๋อจำได้แล้ว แพท คุณคือจูบแรกของผมเลยนะครับ
คุณก็ เป็นจูบแรกของฉันเหมือนกันค่ะ
เรา เรียนด้วยกันตอนประถม ตอนมัธยมเราก็ได้เรียนห้องเดียวกันด้วยอะ แต่หลังจากนั้นผมไม่ได้ข่าวคุณอีกเลยอะ เกิดอะไรขึ้นกับคุณเหรอ
คือธุรกิจพ่อฉันล้มละลายค่ะ แล้วแม่เขาก็รับไม่ได้ เขาก็เลยทิ้งพวกเราไป ส่วนพ่อฉันก็ ล้มป่วย ค่ายาของพ่อก็แพงมาก ฉันก็เลยต้องหยุดเรียน แล้วก็ทิ้งทุกอย่าง เพื่อเหลือเงินไว้ซื้อยาให้พ่อนะคะ
แพท คุณก็น่าจะติดต่อมาหาผมนะ เผื่อผมจะช่วยอะไรคุณได้บ้าง
เพราะเรื่องนี้ไงคะ ฉันถึงไม่อยากให้เสียงานนี้ไป
นี่แพท คุณมานั่งทำอะไรตรงนี้เนี่ย คุณไบร์ทสวัสดีค่ะ สบายดีหรือเปล่าคะ
ครับสบายดีครับคุณฝ้ายเป็นไงบ้างครับ
สบายดีค่ะอ๋อเรื่องเมื่อวานคุณไบร์ทไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ทางเราเคลียร์ปัญหาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ พนักงานคนนี้จะทำงานที่นี่อีกไม่นาน คุณไบร์ทไม่ต้องกังวลไปนะคะ เดี๋ยวเด็กคนนี้ก็ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วค่ะ
หัวหน้าคะ ฉันขอโอกาสอีกครั้งนะคะ อย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ
เออไม่นะครับคุณฝ้าย คือผมว่าคุณฝ้ายเข้าใจผิดอยู่นะครับไล่ออกอะไรกันครับ
ดิฉันก็หมายถึงเรื่องเมื่อวานที่คุณมีปัญหากับแฟนคุณยังไงล่ะคะ คือทางเราอะเคลียร์ปัญหาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณไบร์ทไม่ต้องกังวลไปนะคะ สโมสรของเราอะมีเกียรติแล้วก็มีชื่อเสียงมานาน ฉันไม่มีทางปล่อยให้เด็กเสิร์ฟคนนึงมาทำลายชื่อเสียงมันไปหรอกค่ะ
แต่หัวหน้าคะ
เอ่อคุณฝ้ายครับ ผมว่าคุณฝ้ายกำลังเข้าใจผิดอย่างมากเลยนะครับ แพทเขาเป็นพนักงานที่ดีเยี่ยม นอกจากนี้ เขายังเป็นแฟนผมด้วย
เอ่อ แฟนคุณไบร์ทเหรอคะ แฟนคุณไบร์ทไม่ใช่คนเมื่อวานเหรอคะ ที่สวยๆหุ่นดีๆอะค่ะ
ไม่ใช่ครับ เราเลิกกันแล้ว ตอนนี้ผมกับแพทเป็นแฟนกัน
อ๋อ ค่ะ แต่อย่างที่คุณไบร์ทพูดไปอะค่ะ แพทเขาเป็นพนักงานที่ดีมากๆเลยค่ะ
ผมขออนุญาตถามหน่อยนะครับคุณฝ้าย แพทเขาทำงานที่นี่มานานหรือยังครับ
ก็น่าจะสักประมาณสามปีได้แล้วค่ะคุณไบร์ท
อืม ผมว่าในเมื่อแพทเขาเป็นพนักงานที่ดีเยี่ยม แล้วก็ทำงานมาเป็นเวลานานขนาดนี้แล้ว ผมว่าเขาก็สมควรที่จะได้รับการเลื่อนตำแหน่งนะครับ
อืม เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะคุณไบร์ท แพท เดี๋ยวพรุ่งนี้ เธอก็ไปดูแลส่วนครัวแล้วก็ส่วนพนักงานเสิร์ฟทั้งหมดนะ แล้วก็ พรุ่งนี้เธอไม่ต้องใส่ชุดพนักงานเครื่องแบบนี้มาแล้วนะ เธอควรจะไปหาชุดที่มันเหมาะสมกับตำแหน่งของเธอ
ขอบคุณค่ะ
เอ่อ ตำแหน่งนี้เหมาะสมแล้วนะคะคุณไบร์ท
ดีแล้วครับ
ค่ะ งั้นยังไงดิฉันฝากสวัสดีคุณพ่อคุณด้วยนะคะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ไม่เป็นไรจ้ะแพท งั้นดิฉันขอตัวก่อนนะคะ
ครับ ไง ผมบอกแล้ว ว่าคุณไม่โดนไล่ออกหรอก แพท ผมมีเรื่องอยากจะถามคุณอีกเรื่องหนึ่งอะ
ว่ามาเลยค่ะ
คุณจำที่นี่ได้ไหม
จำไม่ได้ค่ะ
แน่ใจเหรอ ลองมองดูดีๆดิ สมัยเด็กๆอะ เรามาเล่นกันที่นี่ประจำเลยนะ
อืม จริงด้วย แล้วโรงเรียนเราก็อยู่ตรงนั้น โห ฉันลืมไปได้ยังไงเนี่ย
<laughs> ยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะ ที่คุณเห็นแล้วคุณก็ต้องทึ่ง คุณจำนี่ได้ปะ
ว้าว ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ว่ามันจะยังอยู่ตรงนี้
ผมก็ไม่อยากเชื่อเหมือนกัน <laughs> ตอนนั้นน่ะ เราต้องปีนต้นไม้เลยนะ ถึงจะขึ้นไปสลักตรงนี้ได้
ค่ะจำได้ ว่าตอนนั้นต้นไม้สูงกว่าเรามากๆ
แพท ผมยังแปลกใจไม่หายเลยนะ ว่าทำไม ตอนนั้นคุณไม่มาขอความช่วยเหลือจากผม ตอนที่พ่อคุณมีปัญหานะ
ตอนนี้ฉันยังไม่พร้อมที่จะนึกถึงเรื่องนั้นค่ะ เพราะตอนนี้ ฉันมีความสุขมาก ที่คุณพาฉันกลับไปในวัยเด็ก
งั้นก็ไม่เป็นไรครับ
ฉันมีคำถามจะถามคุณค่ะ
ว่ามาเลย
ถ้าพ่อคุณเป็นเจ้าของสโมสรที่นี่ แต่ทำไมฉันไม่เคยเห็นคุณเลยล่ะคะ
คือที่บ้านส่งผมไปเรียนเมืองนอกอ่ะ นี่ผมก็เพิ่งกลับมาได้แค่อาทิตย์เดียวเอง <coughs> ว่าแต่ เราลืมเรื่องนี้ไปก่อนเถอะ เรามาคุยเรื่องนี้กันดีกว่า คุณจำได้ไหมว่าตอนเด็กอ่ะ เราเคยมอบจูบแรกให้กันนะ
ค่ะ
ใช่ แต่ คุณจูบผมก่อน
ไม่ คุณนั่นแหละจูบฉันก่อน
คุณนั่นแหละที่จูบผมก่อน
คุณนั่นแหละ ตอนนั้นฉันตื่นเต้น ฉันก็เลยหลับตา แล้วฉันก็คิดว่า ฉันจูบคุณไม่ได้แน่ๆ
แล้ว คุณตื่นเต้นเท่ากับตอนนี้ไหม
ไบร์ท นี่คุณจะทำอะไรอ่ะ อ่ะแล้วนี่แกมาทำอะไรที่นี่ นี่แกต้องถูกโดนไล่ออกตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอทำไมยังใส่ชุดเด็กเสิร์ฟอยู่อีกอะ
คุณมาทำอะไรที่เนี่ยโอเล่
อ้าวถามแปลกก็ฉันเป็นแฟนของคุณฉันก็ต้องมาหาคุณสิคะ
แฟนเหรอ ดีเลย ผมมีเรื่องอยากพูดกับคุณอยู่พอดี นับตั้งแต่วินาทีนี้ไป เราสองคนจบกัน
คุณพูดอะไรของคุณอะ ทำไมคุณถึงพูดกับฉันแบบนี้ นี่คุณรู้ใช่ไหมว่าเพื่อนๆของคุณน่ะเขาอยากได้ฉันเป็นแฟนกันทุกคน คุณมีสิทธิ์อะไรมาพูดกับฉันแบบนี้เนี่ย
เพื่อนเหรอ คุณรู้ไหมเมื่อวาน ผมได้ยินที่คุณวางแผนกับไอ้ท็อปหมดแล้วนะ
คุณเข้าใจแผนของเราแล้วใช่ไหม คุณต้องหลอกให้ไบร์ทมันรัก แล้วก็เอาเงินทั้งหมดของมันมา
ได้เลยค่ะตามนั้น ว่าแต่คุณไม่รู้สึกผิดบ้างเหรอยังไงไบร์ทเขาก็เป็นเพื่อนคุณนะ
ไม่อะ ก็แค่พวกขี้แพ้ ชอบอวดดี
ใช่ค่ะเพื่อนคุณอะอวดดีมาก ฉันนี่แทบจะอยู่ใกล้แทบไม่ไหวแน่ มีดีแค่อย่างเดียวค่ะคือรวย
แถมยังไม่ฉลาดด้วยนะ อ๋อ แล้วคุณก็อย่าลืมนะ คุณต้องแต่งงานกับมัน แล้วสักพักก็ค่อยขอมันหย่า แล้วเราสองคนเนี่ย ก็มาอยู่ด้วยกัน จะได้ใช้เงินของมันให้สบายไปเลย
อุ้ย แล้วเราสองคนก็จะมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบใช่ไหมคะที่รัก
ใช่จ้ะ
ฉลาดที่สุดเลย งั้นเดี๋ยวเราเข้าข้างในกันดีกว่าไหม
ไปจ้ะ
ไป
เชิญคุณกลับไปได้แล้ว
ที่รักที่รักอย่าพูดแบบนั้นสิคะที่รักฟังเขาอธิบายก่อนนะ
คุณไม่ต้องอธิบายอะไรแล้ว
เป็นเพราะแกใช่ไหมแกคนเดียวเลยเป็นเพราะแกไปยั่วยวนเขาทำให้เขาเปลี่ยนใจใช่ไหม
หยุด เลิกโทษคนอื่นได้แล้ว
โอ้ย ที่รักที่รักต้องฟังเขาอธิบายก่อนนะเขาขอร้องอะฟังเขานะ
ผมบอกว่าไม่ไง แล้วคุณรู้อะไรไหม สถานะสมาชิกสโมสร ของคุณ ผมสั่งยกเลิกไปแล้ว
ว่าไงนะ คุณทำแบบนี้ไม่ได้ ทำไมคุณทำกับฉันแบบนี้อ่ะ เป็นเพราะแกเลยแกคนเดียวเลยทำเรื่องเป็นแบบเนี้ยแกต้องชดใช้นะ ส่วนคุณ คุณคิดดีแล้วจะไม่ทำกับฉันแบบนี้ แล้วคุณอย่ามาเสียใจทีหลังนะที่ทำกับฉันแบบเนี้ย
ฉันขอโทษนะคะ ฉันไม่ได้มีเจตนาจะให้พวกคุณมีปัญหากันนะคะ
อ๋อไม่เป็นไร จริงๆแล้วผมกับเขาอ่ะควรจะจบกันตั้งนานแล้วล่ะ แต่ก็ช่างมันเถอะ ตอนเนี้ย เรามาพูดถึงจูบแรกกันดีกว่า คุณคือจูบแรกของผมเลยนะครับ
คุณก็เป็นจูบแรกของฉันเหมือนกันค่ะ